สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยเมาท์มอยกันหน่อยตามประสาแม่ๆนะคะ ในเรื่องของเครื่องปั๊มนมกันหน่อย เพราะว่าเผื่อว่าใครที่กำลังมองหาเครื่องปั๊มนมอยู่ไม่รู้ว่าฉันจะใช้อะไรดีอะไรยังไง เผื่อว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้บ้างไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับเครื่องนี้เลยนะคะ Malish All New Plus นั่นเองอะอยากจะบอกว่าเครื่องนี้นะเซฟตัดสินใจซื้อแล้วก็ใช้มาแบบว่าเกือบปีละตั้งแต่วันที่น้องคลอดเลยตั้งแต่แรกเลยจนถึงทุกวันนี้ก็คือใช้มาตลอดใช้เป็นเครื่องหลักเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราปั๊มแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นมิตรกับหัวนมของเรา ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทุกข์ทรมานแล้วก็ปั๊มแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเกลี้ยงเต้าเลยแหละ ไม่มีอาการแบบว่าเต้าเป็นไตแข็งปวดอักเสบหรืออะไรพวกนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะสำหรับเครื่องนี้ว่าเขามีดีอะไรกันบ้างนะคะ มาเรามาเริ่มต้นกันที่กล่องก่อนเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ดีไซน์กล่องมาแบบว่าหรูหรามากค่ะทุกคนสวยมากๆนะคะสำหรับกล่องอันนี้นะ แล้วก็เปิดมาด้านในนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการแบบว่าอธิบายโหมดการทำงานต่างๆ ปุ่มต่างๆ นั่นเอง ด้านในก็จะมี เป็นคู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ มีใบรับประกัน มีอะไหล่ให้แล้วก็นี่เลยจัดสรรมาเป็นเซตแบบสวยงามนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ เยอะมากนะสำหรับรุ่นนี้อุปกรณ์ที่ให้มาคือเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในเรื่องของอุปกรณ์หลักๆ กันดีกว่าค่ะ สำหรับอุปกรณ์หลักๆ เลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือกรวยปั๊มนมนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้เขามีมาให้เลือกถึง 3 ไซส์ด้วยกันดีงามมากทุกคน ตัวกรวยหลักเนี่ยขนาด 27 นะคะ แล้วก็มีกรวยซิลิโคนแบบนี้มาให้นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มสามารถใส่เข้าไปได้สำหรับไซส์ 25 หรือถ้าใครยังไม่ได้จริงๆอ่ะมีกรวยเล็กมาให้อีกขนาด 21 นั่นเองก็แล้วแต่เลยว่าคุณแม่แต่ละคนไซส์หัวนมเนี่ยเท่าไหนเราต้องใช้ให้มันแบบว่าพอดีกับหัวนมของเราเพื่อที่จะไม่เกิดอาการบาดเจ็บนะจ๊ะเวลาที่ไม่ได้ใช้งานนะคะเขามีฝาปิดมาให้ด้วยดีงามมากชอบมากเลยตรงนี้นะคะ เราก็ปิดเอาไว้เพื่อที่จะป้องกันเชื้อโรคต่างๆเข้าไปนะแล้วก็ขวดนมสีชานะคะสำหรับตรงนี้สวยงามมากเลยขนาดประมาณ 4 ออนซ์แล้วถ้าแม่ๆปั๊มนมกันเสร็จแล้วก็ปิดฝาพร้อมกับฐานวางขวดนมเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินน้ำนมเราโอ้ยดีงามมากทุกคนมาค่ะต่อไปนะคะ เรามาดูกันที่ตัวเครื่องสุดแสนจะสำคัญกันดีกว่าค่ะ
สำหรับตัวเครื่องหน้าจอเป็นทัชสกรีนค่ะ กดปุ่มเปิดค้างไว้แป๊บหนึ่งก็จะเริ่มต้นทำงานนะคะ ตัวเครื่องเป็น 2 มอเตอร์แยกการทำงานอย่างอิสระค่ะ เพราะฉะนั้นกดปุ่มนี้จะปั๊มข้างซ้ายปั๊มข้างขวาหรือว่าปั๊มพร้อมกันก็ได้ ปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้เป็นการเพิ่มระดับนะคะ ความแรงแล้วก็เครื่องหมายลบเป็นการลดระดับความแรงแล้วแต่ความชอบนะคะแม่ๆ ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นเครื่องหมาย pause นะคะ สามารถหยุดการปั๊มนมได้ กดอีกครั้งก็เริ่มต้นการปั๊มนมต่อได้ค่ะ ตรงนี้เป็นโหมดการทำงานนะคะ มีโหมดปั๊ม โหมดกระตุ้น แล้วก็โหมด 2 in 1 Malish ส่วนตัวแม่ชอบ Malish นะ รู้สึกว่าปั๊มเกลี้ยงเต้าสบายๆดีค่ะ แล้วก็มีการล็อกหน้าจอตัวเครื่องกดปุ่มบวกลบข้างซ้ายพร้อมกันนะคะ ปลดล็อกก็กดพร้อมกันมาอีกครั้ง ข้างขวาบวกลบพร้อมกันจะเป็นการเปิดปิดเสียงนะคะ โหมด Memory จดจำโหมดการทำงานที่เราชอบใช้เป็นประจำนะคะ รูปตัวคนซ้ายมือ กดปุ่มปิดเครื่องเมื่อไม่ใช้หรือว่าเครื่องจะดับเมื่อครบ 30 นาทีค่ะ
สำหรับแม่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังตามหาเครื่องปั๊มนม แม่เซตแนะนำเลยเครื่องนี้ดีไซน์สวยหรูนะคะ ใช้ง่ายพกพาก็สะดวกใช้แล้ว love เลยบอกเลยว่าไม่เปลี่ยนใจแล้วนอกจากนั้นมันก็ทำให้เรา happy กับเวลาที่เราจะปั๊มนม แล้วก็ทำสต็อกให้ลูกน้อยของเราจนตอนนี้ลูกน้อยเราก็ยังนมแม่ล้น 100% อยู่นะ happy ค่ะทุกคนยังไงคลิปนี้นะต้องขอลาไปก่อนแล้วละหมดเรื่องเมาส์กันละมาแนะนำกันคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราเจอกันแต่ก่อนอื่น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอ้ยไม่ใช่ Subscribe ช่อง See Do You Like ของเรากันด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องรีบไปปั๊มนมก่อนแล้วลูกเรียก สวัสดีค่ะ